เฮ้ย ที่ได้ยินเสียงทางยาว
ห้องน้ำตัว
อ๋อ A short ตัวหนึ่งนะ
One enemy remaining.
สวย ห้องน้ำเข้ามาตัวหนึ่งด้านซ้าย สวย เสียง B ไม่มีเข้า A
ไป drop
น่าจะ
ไป drop ที่
แถว
Haven
อยู่ลองตัวนึง
ฝากเช็คมุม A
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel BoonBoo Gaming วันนี้เราอยู่กับเกม Valorant วันนี้เราจะทำคลิปสอนเพื่อบอกถึงตำแหน่งต่างๆ ในทั้ง 4 แผนที่เลยนะครับ หรือว่า 4 map นั่นเอง ว่าแต่ละจุดในแผนที่นั้นมีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้าง เช่น CT หรือว่า Haven หรือว่า Hell หรือว่า Base คืออะไรกันแน่ไอเหล่าคำศัพท์พวกนี้มันอยู่ตรงไหนกันแน่ใน4 map เพื่อที่ว่าเวลาเราไปเล่นกับคนเก่งๆ หรือว่าชาวต่างชาติจะได้เข้าใจสิ่งที่เขา call out ออกมา หรือว่าสื่อสารออกมานะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วก็คือ คลิปที่บอกถึงศัพท์ต่างๆ ที่เหล่าผู้เล่นสากลในต่างประเทศใช้คำศัพท์หรือคำย่ออะไรกันบ้าง ใครที่ยังไม่ชมก็สามารถไปย้อนชมกันได้นะครับ และมีเทคนิคต่างๆ อยู่ใน playlist มีลิงก์อยู่ที่มุมขวาบนเลยนะครับคุณผู้ชม กด subscribe channel นี้ไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะเข้ามาให้เรื่อยๆ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับข้อมูลเหล่านั้นก่อนใคร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ใครที่กำลังหาร้านเติม VR Point ผมขอแนะนำร้าน Ex CASH เติมไว เติมได้ทุกราคา ราคาถูกของไม่มีหมด ปลอดภัย 100%วิธีการเติมและ Link ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าคำศัพท์และจุดเรียกตำแหน่งต่างๆ นั้น ล้วนมีอิทธิพลมาจากเกม CSGO หรือว่า Counter Strike นะครับ บางคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้เป็นเกมแรกแบบผม อาจจะงงหรือว่าอาจจะไม่เข้าใจ ผมจึงทำคลิปนี้เพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมใช้ระบบเกมเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคุณผู้ชมเพียงแค่กดตัว M ขึ้นมาเท่านั้นเพื่อดูแผนที่ใหญ่ ต่อให้เราไม่ทราบศัพท์เฉพาะที่ pro player เขาใช้สื่อสารกัน แต่ข้อมูลในแผนที่ก็สามารถทำให้เราสื่อสารพื้นฐานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แต่ที่ผมจะพูดต่อไปนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคำศัพท์เฉพาะทางที่ไม่มีบอกในแผนที่ หรือว่าจุดฮิตๆที่เขาใช้กันในการ call out เป็นส่วนใหญ่ ถ้าเข้าใจพื้นฐานกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เรามาเริ่มกันที่จุดแรกนั่นก็คือจุดเริ่มต้นนั่นเอง จุดกำเนิดของพวกเราเลยนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่า 2 ทีมจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง นั่นก็คือฝั่ง attacker และก็ฝั่ง defender นะครับ และจุดเกิดของเราก็จะเรียกสั้นๆว่า base ที่แปลว่าฐาน หรือว่า spawn ที่แปลว่าเกิด หรือชื่อเต็มก็คือ attacker base attacker spawn ที่แปลว่าจุดเกิดของฝั่งบุก และเช่นกันครับ Defender Base หรือว่า Defender Spawn ก็หมายถึงจุดเกิดฝั่งรับนั่นเอง แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาเขาจะ call out เขาจะพูดกันสั้นๆว่า base หรือว่า spawn นั่นหมายความว่าจุดเกิดของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ เพื่อประหยัดเวลาในการสื่อสาร และจุดเกิดสำหรับทั้ง 4 แผนที่ผมคิดว่าคุณผู้ชมคงทราบกันแล้วนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนกันบ้าง จุดแรกจุดเกิดจบไปแล้วไปต่อกันที่จุด 2 กันเลย นั่นก็คือ CT จริงๆ แล้วจะมี CT กับ T นะครับ เป็นคำย่อของทั้ง 2 ทีมที่ใช้เรียก 2 ฝั่ง ซึ่ง CT ย่อมาจากคำว่า Counter Terrorist ที่แปลว่าฝั่งที่ตั้งรับผู้ก่อการร้าย นั่นก็คือฝั่ง Defender นั่นเอง และ T ที่ย่อมาจากคำว่า Terrorist ที่แปลว่าฝั่งโจรหรือว่าฝั่งผู้ก่อการร้ายใน CSGO นั่นเอง ส่วนใน Valorant ก็จะคือฝั่ง Attacker นะครับ แต่เนื่องจากรูปเกมถูกบังคับให้บุกเข้าไปใน site ของฝ่ายตั้งรับ หรือว่าฝั่ง Defender เราจึงใช้แค่ CT เท่านั้นนะ และตำแหน่งของ CT ก็คือทางที่มาจาก base และอยู่ก่อนหน้าทางเข้า site ในแต่ละ site นั่นเอง เราจะพาคุณผู้ชมไปดูในแต่ละด่านทั้ง 4 ด่านกันเลย ในสำหรับด่าน Ascent จะมีเพียงจุด B เท่านั้นนะครับที่มี CT ตรงนี้เลย เพราะว่าสำหรับจุด A ก็จะเป็น Heaven แทนนะครับ CT ใน minimap ของด่าน Split ก็คือ A Screen ในแผนที่นั่นเองนะครับ และสำหรับจุด B ก็คือ B Alley ตามแผนที่เลย สำหรับด่าน Bind CT จุด A ก็คือ Defender Side Spawn ในแผนที่ตรงนี้นะครับ CT จุด B สำหรับด่าน Bind ก็คือ B Hall ตามแผนที่เลย แต่ว่าอย่าสับสนนะครับ ในด่าน Bind ที่เราเรียกว่า CT ถัดไปทางซ้ายมือที่พื้นที่คล้ายๆ CT เราจะเรียกว่า Elbow นะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะไม่งงสำหรับ CT นะครับผมผ่านจุดที่ 2 มาแล้ว เราไปกันที่จุดที่ 3 กันเลย นั่นก็คือ Haven Haven แปลว่าหลุมหลบภัยร่มไม้ชายคา แต่การออกเสียงคล้ายๆกันก็คือ Heaven ที่แปลว่าสวรรค์ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นตำแหน่ง Haven ที่เขาเรียกกันว่า Haven จึงเป็นตำแหน่งที่คล้ายๆกับระเบียง หรือว่าห้องชั้นสูงๆที่อยู่ในบริเวณ site เพื่อส่องลงมาภายใน site นะครับสำหรับ Ascent และด่าน Haven จะมีเพียงจุด A เท่านั้นที่มี Haven และสำหรับด่าน Split จะมีทั้ง A และ B เลยนะครับ นั่นก็คือตรงนี้ และสำหรับด่าน Bind ก็จะมีเพียง Haven จุด A เพียงเท่านั้น ถ้าเพื่อน call out ออกมาว่าศัตรูอยู่บน Haven ก็หมายความว่าศัตรูอยู่ในตำแหน่งเหล่านั้นนะครับ มี Haven มีสวรรค์ไปแล้ว ทีนี้ก็คือนรกสำหรับผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าคุณผู้ชมชื่อเรื่องนรกหรือเปล่า แต่สำหรับผมนั้นนรกเป็นเพียงชื่อน้ำพริกเพียงเท่านั้นนะครับ ถ้าตำแหน่งที่เราเรียกว่า Haven คือสวรรค์ ตำแหน่งที่อยู่ใต้ Haven ใต้สวรรค์ก็คือนรกนั่นเอง เราจะเรียกตำแหน่งที่อยู่ใต้ Haven ว่า Hell ที่แปลว่านรกนะครับ แต่จะน้อยด่านมากที่มี Hell นั่นก็คือมีเพียง Ascent กับด่าน Haven เท่านั้นที่จุด A site เท่านั้นถึงจะมี Hell ให้มาเรียกกันนะครับ ทีนี้เราไปเจาะลึกกันทีละด่านเลยครับว่า แต่ละด่านตรงไหนมีจุดที่เรียกว่าอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด่าน Ascent กันเลยนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าตรงนี้เป็น attacker base นะครับที่อธิบายไปในก่อนส่วนหน้านี้ ก็เราสามารถไปที่กด M ที่ผมเคยบอกไป เพื่อดูว่าตรงไหนเรียกว่าอะไรนะครับผมพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านี้คือพื้นที่ที่ไม่ได้เรียกตามชื่อใน minimap แต่หลังจากนี้ก็สามารถเรียกตาม minimap ได้นะครับ กด M ขึ้นมาถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเข้าใจง่ายๆเลย ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือ B main เพราะฉะนั้นเวลามีใครอยู่ตรงนี้เราจะเรียกว่า B main นะครับ อันนี้คือ B main เลย Mid Market เขาจะเรียกกันแค่ว่า Market นะ บางทีจะมีฝั่ง Defender ที่ Def ตรงนี้ ถ้าบอกว่าอยู่ใน Market ก็คือจะอยู่ในบริเวณนี้เลย เลื่อนมาที่ B site นะครับ ส่วนใน site ไม่ว่าจะเป็นด่านไหน ถ้ามีใครหลบอยู่ใน site B site A site ก็ว่าไป ถ้ามีใครหลบอยู่ใน site ก็จะเป็นใน site เลย ส่วนอันนี้คือ back back คือหลังของ site จะมีด่านที่เป็น Split ที่มีกำแพงให้หลบก็จะเป็น back เหมือนกัน inside back อะไรประมาณนี้นะ ส่วนนี้คือ mid mid นะครับผม mid แต่ไม่ถึงไม่ใช่ ส่วนทางนี้จะเป็น A short นะครับผม A short ถ้าเราเป็นฝั่ง Defender แล้ว Attacker เข้ามาทางนี้ ในโซนนี้ทั้งหมดจะเรียกว่า A short นะครับ A main
On my mark.
อันนี้คือ A main นะครับ ไม่ R main นะ อันนี้ก็จะเป็น Heaven กับ Hell ที่ผมบอกไปในก่อนหน้านี้นะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือใน site A อันนี้คือ A window ตามแผนที่เลยเห็นไหม เกือบทุกที่นะ เขาจะอ้างอิงจากแผนที่แหละ ถ้าเขาไม่เรียกกันแปลกๆ อย่างเช่น Heaven หรือว่า Hell นะ อันนี้ก็จะเป็น Garden นะครับผมตรงพอไปตรงนู้นก็เป็น A short แหละนะครับ ถ้าบอกว่า Garden ก็คือสักแห่งหนึ่งใน Garden A Lobby นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรยังไงก็กด M ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ดูว่าตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็เราจำให้ได้นะ การที่จำตรงนี้ได้เราจะสื่อสารได้อย่างดีเลยนะ ถ้าสำหรับใครที่ใช้ภาษาอังกฤษ น่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ด่าน Split กันเลย อ่ะทีนี้เรามาอยู่ที่ attacker base เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือ attacker base นะ เหมือนเดิมนะครับ ผมกด M ขึ้นมาเพื่อดูว่าตรงไหนเป็นเรียกว่าอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่จุด A ก่อนแล้วค่อยไปที่ไหลไปที่จุด B นะครับ ว่าตรงไหนเรียกว่าอะไรบ้างนะครับผม ตรงนี้คนแคมป์กันเยอะนะ A lobby นะครับผม A lobby water ในนี้ก็คือในน้ำนะครับ ผมสามารถเรียกกันว่า water ได้เลยนะครับ river ที่แปลว่าแม่น้ำก็ได้นะ แล้วแต่จะใช้กัน ตัวนี้คือ A main นะครับ A main อันนี้สำคัญนะครับผมเวลาสมมุติเราเป็น attacker นะครับ เราวาง spike เรียบร้อย แล้วมี defender ไหลเข้ามา A main เราต้อง report นะครับว่า A main คือ A main หรือว่าเราโดนยิงที่ A main เราก็ต้องบอกว่า A main นะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็น A ramp นะครับผมมันใกล้กันมาก เพราะฉะนั้นต้องจำให้ได้นะ A ramp อาจจะไหลไป Heaven ได้ แต่ถ้า A main จะไหลลงมาข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้น A ramp กับ A main ต้องจำให้ได้นะครับ แล้วก็ไหลมาที่ A Tower ถ้าใน map จะเป็น A Tower แต่อย่างที่ผมบอกไป ถ้าเป็นระเบียงอย่างนี้เขาจะเรียกว่า Heaven ลงมาในนี้ก็จะเป็น A site อย่างที่ผมบอกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น A back อย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีกำแพงหลัง site ตลอด A back ก็คือตรงช่องแคบนี้ ไหลเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็น CT ที่ผมบอกไปมันเป็น C screen เนี่ย A screen เนี่ยคือ CT ของจุด A point ส่วนนี้ก็จะเป็น Defender Base แหละ โอเคนะจ๊ะ Defender Base ไหลเข้ามาทางนี้ก็จะเป็น CTB ไหลขึ้นไปข้างบนบันไดก็จะเป็น Heaven B แล้ว อันนี้ก็คือในบริเวณใน site นะครับ ส่วนอันนี้ที่เป็นหลังกำแพงก็คือ back B back นะครับ ที่เวลามีคนซุ่มอยู่ข้างหลังก็จะเรียกว่า B back นะครับผมส่วนอันนั้นก็อย่างที่บอกไปนะครับ เราสามารถกดมาดูได้นะครับสำหรับอันนี้จะเป็น B garage ข้างในห้องนี้จะเป็น B garage เวลาเราเห็นว่าใครแคมป์อยู่ตรงนี้ก็สามารถบอกได้เลยว่า B garage นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ mid กันต่อเลย อันนี้ก็จะเป็น B lobby นะครับ ผมก็สามารถบอกเพื่อนได้เลยว่าศัตรูอยู่ตรง B lobby นะครับผม อันนี้คือ B link ยังไม่ได้พูดถึง B link นะ link คือจุดเชื่อมต่อจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง B link คือจากจุด B link ไป mid นะครับผม มันจะด่าน Haven จะมีลิงก์เยอะเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลัง อันนี้ก็คือ mid แหละ mid bottom ก็ตามแผนที่เลยนะครับ แล้วก็ไปตรงนี้ก็ mid vent นะครับผม อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอแทรกหน่อย สมมุติเราโดนยิงตายตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้แล้วโดนยิงตายจากตรงนู้น เราแค่พอตายปุ๊บเราก็กด minimap ขึ้นมา แล้วเราก็ติ๊กไป เพื่อนก็จะรู้ว่าเป็นจุดสุดท้ายที่ศัตรูอยู่นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะสำหรับด่าน Split ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปกันที่ด่านต่อไปกันเลย นั่นก็คือด่าน Bind นะครับ มาเรามาเริ่มกันที่ด่าน Bind ที่ Attacker Base นะครับผม ด่าน Bind จะมีความพิเศษหลายที่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็น Attacker Base อยู่แล้วนะครับ เราไปที่ A กันก่อนเลย จุดโค้งสามารถบอกว่า curve ได้นะครับ เรามาดูในนี้ก็คืออันนี้คือ A short เราสามารถบอกได้เลยว่า A short ไหลมาเป็น A chubby เราสามารถบอกได้เลยว่า A chubby แล้วก็ A site เราสามารถบอกได้เลยว่า A site ส่วนอันนี้คือห้องน้ำ ห้องน้ำถ้าสมมุติเราสื่อสารกับคนไทยเราสามารถบอกได้เลยว่าห้องน้ำก็คือห้องน้ำในนี้คือห้องน้ำเราสามารถบอกว่า bathroom bath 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 ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น bathroom จบเลยคำเดียวนะครับ bathroom คือห้องน้ำแต่ว่าอันนี้นะฮะ A ramp อันนี้ A ramp นะครับผมใน ramp เราสามารถบอกว่า ramp ก็ได้นะครับ แต่ว่าใน pro player ของคนไทยเราจะเรียก ramp นี้ว่า U hall จบข่าวนะครับ อันนี้คือ A link จากจุด B ไปจุด A นะครับผม B link ก็คือจากจุด A ไปจุด B นะครับ B short ก็คือตรงนี้ ส่วนนี้คือ Windows นะครับผมถ้าบอกว่าใน Windows ก็คือจบเลย in Windows นะครับใน Windows ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่อง short กับ long กัน ในพื้นที่ site ในแต่ละด่านที่มี 2 ทางให้เลือกไป ถ้าเป็นทางที่ยาวๆ เราจะเรียกว่า long ถ้าเป็นทางสั้นๆ เราจะเรียกว่า short ทีนี้ไปดูที่ B long กันเลย อันนี้คือ Garden ตามแผนที่เลยนะครับ B Garden long คือบริเวณตรงนี้ที่เป็นทางยาว ทางไหนยาวๆ เราจะเรียกว่า long ทางไหนสั้นๆ เราจะเรียกว่า short ต่อให้ใน minimap ไม่ได้เขียนว่า short ก็ตามนะครับ CT ของด่าน Bind ก็คือตรงนี้ หรือเราจะเรียกว่า B hall ก็ได้นะ ไม่ผิดนะครับ B hall ก็คือ B hall elbow คือตรงนี้นะครับ จบสำหรับด่าน Bind เราไปกันต่อที่ด่าน Haven กันเลย นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมกด minimap ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็น attacker base นะครับผมเราไปเริ่มที่จุด A กันเลย Garden A A Garden นะครับผม A Garden ก็จะตรงนี้นะครับ เราไปเริ่มที่ A A Lobby ตรงนี้นะครับ ตาม minimap เลย อันนี้คือ A long นะครับ A long ส่วนอันนี้จะเป็น A server น้อยคนนะที่จะสื่อสารว่า A server นะครับ น้อยคนมากๆ ในนี้คือ A side ที่บอกไปแล้ว อันนี้คือ Hell ไม่ใช่ ตึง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 อันนี้คือ Heaven A อันนี้คือใต้ของ Heaven ใต้สวรรค์ก็คือนรก นรกก็คือ Hell นะครับ Heaven Hell สมมุติว่าเราเป็น sniper ที่ส่องมาจาก Heaven A นะครับผมเวลามีใครบุกเข้ามา อย่างที่ผมบอกไป เวลามีศัตรูเข้ามาตรง long ก็จะเป็น A long A short จบข่าวเลยครับผม A long A short A long A short อันนี้คือ A link นะ มาเราจะอธิบายกันคำว่า link โอ้ด่าน Haven จะมีหลายลิงก์นะครับ เพราะฉะนั้นการสื่อสารออกไปมันต้องเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับผม มันจะมี A link อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไหลเข้ามา อันนี้ A link to B เวลาเราจะบุกเข้ามาแล้วมีคน def อยู่ตรงนู้นก็บอก A link to B B side อันนั้นคือ B back Defender base นะจ๊ะ แล้วก็ C link C link นะครับผม อันนี้คือ C link นะ ถ้าเราจะสื่อสารเวลาเราเข้ามาบุกใน C แล้วมี Defender อยู่ C ตรงนี้ไม่ใช่ CT นะครับ มันคือ C link นะครับ สื่อสารดีๆนะ อันนี้คือ C link แล้วที่นี้ก็คือC side ทีนี้ไหลเข้ามา garage ในบรรดาทุก garage ที่มี garage ห้องนี้จะถูก call out บ่อยที่สุด อันนี้สำคัญประตู 2 ประตู เขาเรียกว่า double door นะครับผม อันนี้คือ double door ที่เขาเรียกกันบ่อยๆนะครับ ไม่ใช่วอร์ดมอร์หรือว่า Dumble door นะ เวลามีใครออกมาจาก double door เขาจะ call out ออกมาว่า double door อันนี้คือ C window ตามชื่อเลย อันนี้คือ mid window นะครับ ไหลเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น garden ที่ผมบอกไปเมื่อจุดเริ่มต้น อันนี้คือ C lobby C lobby อันนี้คือ C long ถ้าเราเป็น defender ก็ถ้ามีศัตรูอยู่ C long ก็คือ C long ก็คือตรงนี้เลยนะครับผม จบแล้วนะครับสำหรับการทำคลิปเพื่อบอกถึงคำศัพท์และตำแหน่งต่างๆ ที่คนเขาใช้ call out กันใน 4 ด่านเลยนะครับผมขาดตกบกพร่องตรงไหนตรงไหนผมอ่านออกเสียงผิด หรือว่าอะไรผิดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็คอมเมนต์แก้ไขมาได้เลยนะครับผมไม่มีการโกรธใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะนั่นก็หมายความว่าคุณผู้ชมท่านอื่นจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะครับผม เพราะผมก็ไม่ใช่ pro player มาจากไหนหรือว่า professional นะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผมดีใจที่คุณผู้ชมชมมาถึงตรงนี้ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเล่นเกมด้วยเหตุผลอะไร ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเพื่อฝึกฝนเพื่อเป็น pro player การเล่นเพื่อ
เข้าเข้า
ranking และก็เอาไปอวดเพื่อนๆ หรือว่าเกมเมอร์ที่มีความสุขจากการเล่นเกมคนคนหนึ่งนะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขไปกับสิ่งเหล่านั้นนะครับ ดีใจมากๆที่คุณผู้ชมชมมาถึงตรงนี้สำหรับวันนี้ผมBoonBoo เกมมิ่งขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จีจี จีจี
ตายตอนจบเลย
Attackers win.
<laughs> โหดโหด